ขอขอบคุณนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าทุกคณะทุกท่านนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับเพราะว่าเรามีเจ้าภาพหลักมาจากต่างที่ต่างถิ่นส่วนมากท่านผู้มีเกียรติซึ่ง รู้จักมักคุ้นนะครับมา ทำบุญที่วัดราชบูรณะและวัดช้างให้แห่งนี้ก็มากันบ่อยที่ จำกัดด้วยการนะครับในปีแห่งนี้ เราสามารถที่จะกระทำได้กระทำได้เพียงครั้งเดียวนะครับ หมายถึงว่าการจะทอดกฐินณพระอารามใดพระอารามหนึ่งหรือว่าวัดใดวัดหนึ่งนั้นจะกระทำได้เพียงแค่วัดละครั้งนะครับ วัดใดที่มีเจ้าภาพจองกฐิน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประธานกิตติมศักดิ์และคณะ สองธนาคารกรุงไทยนำโดยคุณจักรพงษ์หวังวิทยารัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารกลุ่มกลุ่มธุรกิจขนาดกลางภาคใต้ธนาคารกรุงไทยประธานอุปถัมภ์กฐินคาราบีรีสอร์ทจำกัดนำโดยคุณธเนศมหิพิเศษและอีกหลายคณะที่มาร่วมบุญในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมร้อยโทสมานอินเอมอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่สี่สิบหก ขออนุญาตเรียนเชิญคุณจักรพงษ์หวันวิทยารักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารกลุ่มนะครับได้ จุดธูปเทียนบู
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกทัญชรีอันทิวรังมยาจทา สันติทัสสตะประชักชาติกา
เจ้าอาวาส วัดช้างให้ ทุกรูป ขอถวายความเคารพ แด่พระเดชพระคุณ พระสุนทรปริยัติวิธาน อธิบดีสงฆ์ วัดราชบูรณะ หรือวัดช้างให้ ขอ เจริญพร ท่านประธาน ตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ว่าโอกาสวันนี้ อาตมภาพ จะได้ชี้แจงแสดง นั้น มีขึ้นได้ ในช่วงการเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้นวันนี้หรือในช่วงนี้ ก็จะเห็นว่าพี่น้องชาวพุทธหรือพุทธศาสนิกชนเรา ต่างก็ขวนขวาย ในการที่จะได้ประกอบกองบุญกองกุศล ทำบุญทอดกฐิน ให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่จำกัด จะต้องถูกต้องตามพระวินัยกำหนด ญาติโยมถ้าคลี่จีวรออกมาแล้วผ้าจีวรของพระจะไม่เหมือนกับผ้าทั่วไปที่ญาติโยมใช้ จะมีเป็นช่องเป็นช่องเล็กบ้างใหญ่บ้าง นั้นเป็นไปตามพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต ทายธรรม ได้ครั้งเดียว และที่สำคัญข้อสุดท้ายอยู่การทอดกฐินนี้เป็นพระบรมพุทธานุญาต พระพุทธองค์ทรงเป็นผู้อนุญาตให้การถวายทานอย่างอื่นเนี่ย ทายกทายิกาต้องไปทูลขอกับพระพุทธเจ้า ถึงพระพุทธองค์จะอนุญาตแต่ว่าการถวายผ้ากฐินเป็นพระบรมพุทธานุญาต ทั้งมวลทั้งสิ้นนี้เป็นเหตุพิเศษของการทอดกฐินเพราะฉะนั้นในวันนี้ ญาติโยมพร้อมจิตพร้อมใจกันมา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดซึ่งอีกสักครู่ท่านจะได้เดินทางมาร่วมในพิธีท่านเป็นประธานเกียรติศักดิ์ แต่วันนี้ ประธานอุปถัมภ์องค์กฐิน ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลัก ในการทอดกฐินเพราะ ผู้ที่จะได้ ชื่อว่า ถวายผ้ากฐินเจ้าของผ้ากฐิน คือประธานอุปถัมภ์กฐิน วันนี้ ก็คือทางคุณโยมจักรพงศ์ หวังวิทยารักษ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารกลุ่ม ของ บมจ.ธนาคารกรุงไทย หรือบมจ.บริษัทมหาชนจำกัด ธนาคารกรุงไทย พร้อมด้วย คณะผู้บริหารของ ธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีรายชื่อ ใน ฎีกานี้มากมายหลายท่าน อาตมาภาพขอ ไม่อ่านรายชื่อทั้งหมดแต่ว่าจะขอ อนุญาตเฉพาะที่ ได้มีปรากฏชื่อในต้นๆก็แล้วกัน หวังวิทยารัตน์ผู้อำนวยการห้างทองรัตนการ ทราบว่าเป็นภรรยาของประธานกรรมการ พร้อมด้วยคุณโยมพงการหวังวิทยารัตน์รองผู้อำนวยการ คุณโยมวงการหวังวิทยารัตน์ รองผู้อำนวยการ อาคาบาน่าลีดรีสอร์ทจำกัดร่วมเป็นเจ้าภาพซึ่งมีรายชื่อปรากฏตาม ฎีกาที่ได้แจกให้ญาติโยมได้ทราบ นอกจากนี้ยังมีเจ้าภาพสมทบ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมเพราะมีจิตศรัทธากับทางวัดช้างให้ ก็มีกรรมการสมทบประกอบไปด้วย นายเกียรติเพชรนาคผู้อำนวยการสถาบันฝึกอบรมและพัฒนา บุคลากรด้านปิโตร ปิโตรเลียม จังหวัดสงขลา นายจำนงเอี่ยววงเจริญ ร้านสยามนครินทร์หาดใหญ่ นายพิชยา นางอัมพาพร พิสุทธิคุณ จากกรุงเทพนายสุชาตินางเรนูตั้งทรัพยากรร้านทรัพย์พันธ์หาดใหญ่ นายช่างทวินและก็ครอบครัว ศรีอินทร์คำจากนครปฐม นายสมศักดิ์ยิ่งชนเจริญจากยะลาและคณะลูกศิษย์หลวงพ่อทวดพระอาจารย์พิมพ์ ทุกท่าน นอกจากนั้นก็ มีคณะกรรมการดำเนินงานประกอบไปด้วยนายชันชัยเกียรติศักดิ์โสพล นายกเทศมนตรีเทศบาลนาประดู่พร้อมด้วยคณะ ก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพดำเนินงาน ในการจัดทอดกฐินประจำปีของทางวัดช้างให้ประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ในวันนี้ ทั้งนี้ในนามของคณะสงฆ์ขอ ต้อนรับคณะของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่ง ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีของวัดช้างให้ภายในศาลาการเปรียญและพร้อมด้วยคณะผู้ติดตาม เพราะนั้นทุกท่านที่มุ่งมายังวัดช้างให้ในวันนี้ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เขาบอกว่า ความขลังอยู่ที่จิต ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ความดีเพราะฉะนั้นการทำความดีจึงชื่อว่าเป็นการสร้างบารมีเท่ากับว่าเป็นการสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดขึ้น ก็ขอฝากญาติโยมว่า เรานับถือสิ่งใด ให้เราได้ทำความดีเป็นส่วนเสริม เติมให้เรามีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้น ลำพังแต่ศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งที่เรานับถือ อย่างเดียว ไม่ ช่วยให้เราได้มากเท่าที่เราได้สร้าง ความดีเป็นความศักดิ์สิทธิ์ภายใน ให้ตัวของเราเพราะฉะนั้น ความขลังอยู่ที่จิตทำจิตของเราให้เป็นกุศล ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ความดีทำความดีให้มากแล้วเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความศักดิ์สิทธิ์คำว่ามีความศักดิ์สิทธิ์คือเราจะพูดอะไร จะสอนอะไรจะสั่งอะไร ถ้าเรามีคุณธรรมความดีอยู่แล้วให้เขาสัมผัสได้ นี้เป็นส่วนหนึ่งว่าทำไม เราจึงขวนขวายในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลงานทอดกฐินเพราะเราเห็นว่า บุญกุศลที่เกิดขึ้นหรือประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากงานทอดกฐินนั้นเหมือนอย่างที่อาตมาภาพพูดตั้งแต่เบื้องต้นว่า ประโยชน์เกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายทั้งอัตตหิตประโยชน์กับตัวของเราผู้ทำปรหิตประโยชน์ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับตัวกับคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางพุทธศาสนากล่าวว่าการที่เราได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ประโยชน์ที่มองกันเห็นเห็น ประโยชน์ที่เรามีส่วนจะได้ แล้วประโยชน์ที่เราได้ชื่อว่ามีส่วนร่วม ในทางพุทธศาสนากล่าวไว้ก็คือว่ากิตติสัทโธ ชื่อเสียงของเราจะกระจรกระจายไปทั่วสารทิศ แล้วเราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา ถวาย กำลังแก่สมณสงฆ์ ผู้ดำรงพระศาสนา เป็นการสงเคราะห์พระสงฆ์ ตามพระวินัย ที่ พระพุทธองค์ทรงอนุญาต ที่ว่าสงเคราะห์พระสงฆ์เพราะเราได้นำผ้า กฐินมามอบถวายให้ท่านได้สับเปลี่ยนจากผ้าเก่าเป็นผ้าใหม่ ที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยเพราะว่าผ้าที่เรานำมาถวายซึ่งเป็นประเภทไทยธรรมนั้นจะต้องถูกต้องตามที่พระบรมพุทธานุญาตการบูชาพุทธโอวาท ตามที่พระบรมตามที่พระองค์ทรงอนุญาต เป็นการบำเพ็ญมหาทาน มหาทานมหาบุญ มหาทานคือทานใหญ่มหาบุญคือบุญใหญ่
คุณคณะศรัทธาของ
แล้ว
ศิษยานุศิษย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนครับ ลำดับสุดท้ายนะครับเป็นของคุณพัชรีโตนาคน้อยนะครับผู้จัดการธนาคารออมสิน สาขาจังหวัดยะลานะครับจะได้ถวายพระไตรพระบาทครับ ครับการถวายเครื่องไทยธรรมของทุกคณะนะครับได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับลำต่อไปก็จะเชิญท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการ ครับขอบคุณท่านประธานครับ
วันนี้ปีนี้ผมก็ได้มี ความตั้งใจที่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐิน สามัคคีณวัดช้างให้ณครั้งนี้ ในส่วนของธนาคารกรุงไทย แล้วก็ เพื่อนพนักงาน ของธนาคาร ที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้รวมทั้งหมดเก้าแสน
ได้กรุณาถาพาพระรัตนตรัยทั้งหน้าที่บูชาและกราบกล่าวสมณะสมณะขอเชิญครับ ท่านผู้ครับท่านประธานครับ นะครับขอบพระคุณนะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและคณะนะครับ ในโอกาสนี้นะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและคณะนะครับจะได้ เดินทางไปที่ทางกุฏินะครับพระเดชพระคุณพระสุนทรปรินิพพานนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีทุกท่านนะครับ ใน การพระพระปีนะครับความมาร่วมทำบุญด้วย กราบขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับซึ่ง ประกอบไปด้วย คณะ ศรัทธาที่ ยังไม่ได้ถวาย เครื่องสืบชะตาในในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญถวายทุกท่านได้เลยนะครับ
ฮะ ใช่เหรอ
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน
ยอคนแก่แล้ว
ครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ ขอ ขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับบุญที่ทุกท่านนำมาในวันนี้นะครับถึงวัดช้างให้แน่นอนนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับก็จะไป